ครับช่วงนี้นะครับสิพาคุณผู้ชมมาติดตามในเรื่องของการเลือกสมาชิกวุฒิสภานะครับในพื้นที่ภาคอีสานบ้านเฮาซึ่งเมื่อวานนี้ครับบรรยากาศในแต่ละจังหวัดภาคอีสานครับมีความคึกคักนะครับในการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัดครับซึ่งกระบวนการและขั้นตอนนะครับก็ยังคงเข้มข้นพร้อมกำชับนะครับให้การเลือกสวในครั้งนี้ให้เกิดความโปร่งใสและก็ยุติธรรมรวมถึงครับเน้นย้ำการปฏิบัติการกฎหมายอย่างเคร่งครัดครับซึ่งเฮาสิมาเริ่มต้นกันที่โรงแรมสยามแกรนด์อำเภอเมืองอุดรธานีนะครับนายวันชัยคงเกษมผู้ว่าราชการจังหวัดอุดรธานีให้การต้อนรับนะครับนายชัยนครชัยคณะกรรมการการเลือกตั้งและคณะลงพื้นที่ในให้โอกาสนะครับเดินทางมาตรวจติดตามและให้กำลังใจซึ่งที่นี่ครับมีผู้สมัครทางเบิร์ดจำนวน262คนภายหลังครับตรวจสอบคุณสมบัติจนถึงวันเลือกระดับอำเภอมีจำนวนผู้สมัครคงเหลือ247คน
ค่ะ
ผ่านเข้ามาสู่การเลือกระดับจังหวัด173คนจาก20กลุ่มอำเภอนะครับทุ่งฝนมีผู้สมัครเพียงกลุ่มเดียวจำนวน1คนเนื่องจากบ่มีผู้สมัครกลุ่มอื่นให้เลือกและผู้สมัครเลือกตนเองบ่ได้นะครับผู้อำนวยการการเลือกระดับอำเภอจึงได้ประกาศงดการดำเนินการให้มีการเลือกครับ
ส่วนที่ว่าตีพันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอำนาจเจริญก็ลงพื้นที่ตรวจเยี่ยมการเลือกสมาชิกวุฒิสภาระดับจังหวัดพร้อมทั้งให้กำลังใจเจ้าหน้าที่ผู้ปฏิบัติงานประจำสถานที่เลือกซึ่งบรรยากาศการเลือกสมาชิกวุฒิสภาณศูนย์ประชุมพุทธอุทยานเฉลิมพระเกียรติ 80 พรรษาตำบลโนนน้ำแทงอำเภอเมืองจังหวัดอำนาจเจริญมีผู้ได้รับเลือกในระดับอำเภอจากทั้ง 7 อำเภอทั้งหมดร่วมกัน 336 คนและการในเทื่อนี้มีผู้ที่บ่มารายงานโตจำนวน 4 คนคงเหลือ 332 คนซึ่งภาพรวมของการเลือกสวในระดับจังหวัดที่อำนาจเจริญในมือนี้ก็เป็นไปด้วยความเรียบร้อยมีประชาชนจากภาคส่วนต่างๆให้ความสนใจมาร่วมสังเกตการณ์ในเทื่อนี้นำค่ะ